เราไปอยู่ด้วยกันเลยล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมจะพา มาดูวิธีการ ฉีดปุ๋ยมันทางใบนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวยาที่ผมใช้ ตัวนี้เป็น ปุ๋ยทางใบ เพิ่มขนาดของหัวนะครับ ตรงนี้ ผมฉีดไปแล้วสองครั้ง ตรงนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ผสมกับ ชาลิเฟตนะครับ เป็นธาตุอาหารสำรอง แล้วก็มี ตัวนี้เป็นโปรตีนพืชนะครับ ท่านผู้ชมจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่ใช้ฟาสต์โกรนะครับ ก็ถือว่าใบค่อนข้างจะเขียวดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูส่วนผสมว่าผมผสม อะไรลงไปเท่าไหร่บ้างนะครับ สำหรับถัง ยี่สิบ ลิตร เติมน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาดูหัวก่อน ขุดหัวให้เบิ้งเนี่ย อ่ะอ่ะต้นนี้แหละ นี่นี่ใกล้ๆนี่ ตรงนี้มันอายุได้สามเดือนนะครับ สามเดือนกว่าๆจะลองขุดดูอ่ะตัวนี้ก็ได้ใกล้ๆ เริ่มเห็น เป็นหัวเล็กๆนะครับ ยังไม่ใหญ่ ขุดดูหัวประมาณ ขนาดสองนิ้วของเรานี่ ก็เริ่มฉีดปุ๋ย เพิ่มขนาดหัวนะครับ ดินค่อนข้างโปร่งนะครับ เพราะว่า ไถเตรียมดิน สองรอบนะ หัวก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดเราขุดดูแล้วหัวประมาณนี้เราก็ หาปุ๋ยทางใบนะครับ ฉีดเพิ่มหัวมัน ฉีดควรฉีดตอนเช้านะครับ ไม่ แดดแรงๆไม่ควรฉีดนะครับ นี่ คนงานมาช่วยฉีด อันนี้ คนงานมาช่วยดูครับ เติมน้ำแล้ววะ
เติมแล้วครับ
เอาคือบ่ผสมปุ๋ยก่อน อ่ะถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวผมผสมให้ดูว่าใส่ประมาณไหนนะครับ ตัวนี้เป็นถังยี่สิบลิตร แม็กซาโก้ของเอ่อบิ๊กเอ็มนะครับ เพิ่มหัวเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็สร้างแป้ง ใส่ประมาณ ฝาหนึ่งเลย ยี่สิบลิตร ประมาณนี้นะ ใส่ไปเลย ไม่เป็นไรหรอก ตัวนี้ถังสิบหกลิตรก็ลดปริมาณลงมาหน่อยหนึ่ง ส่วนโปรตีนพืชก็ ประมาณครึ่งฝานะครับ ตัวนี้เป็นขวด ห้าร้อยซีซีนะครับ ตัวนี้ห้าร้อยซีซี เป็นโปรตีนพืช ของแบรนด์ฟาสโกนะครับ ประมาณครึ่งฝา สำหรับถังยี่สิบลิตรนะ เพราะว่าเราใส่สารอาหารหลายชนิดนะครับ เราก็ต้องแบ่งๆกันไป อย่าใส่เยอะเกินไป สองตัวแล้วทีนี้ก็เป็น อ่า เป็น เป็นเคมีนะครับ ตัวนี้เป็นเคมี ใส่ประมาณหนึ่งช้อน เสร็จแล้วนี่จะเป็น อ่า เป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารรอง ฉีดพ่นทางใบเหมือนกันนะครับ ของ เจ แอนด์ ซี นะครับ เจ แอนด์ ซี plus ทู ตรงนี้ อ่า ทำมาเพื่อมันสำปะหลังโดยเฉพาะนะครับ แต่ก็ฉีด พืชชนิดอื่นได้เช่นกันนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งฝาเหมือนกันเลย ประมาณหนึ่งฝา โอ้ย ไม่ ไม่เลี้ยว เอาน้ำใส่ก่อน กูมาจับรถให้นะน้ำลม ฉีดรอบแรกตอนมันเราอายุได้ประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับหนึ่งเดือนถึงสองเดือน แล้วก็ฉีดครั้งที่สองก็ ทิ้งช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนค่อยมาฉีดอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู สารอาหารทั้งหมดที่ผมใช้นะครับ หนึ่ง Big M ตัวนี้ Big M เป็น ของ Maxago นะครับเพิ่มหัว แล้วก็เป็นชาลิเฟตนะครับ สูตรศูนย์ สี่สิบ ห้า ห้าสิบสี่นะครับ ตรงนี้ขนาดหนึ่งกิโลกรัม มีฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีโพแทสเซียมที่ละลายน้ำนะครับสำคัญต้องต้องต้องดูฉลากด้วย มีฟาสโกนะครับเป็นโปรตีนพืชตัวนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้ของยี่ห้ออะไรนะครับ ตรงนี้ เป็นปุ๋ยเคมีอาหารรองนะครับ อาหารรองของ เจ แอนด์ ซี โอเคครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ Big M ชาลิเฟต ตรงนี้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็มีพลัสทูของ เจ แอนด์ ซี แล้วก็มีโปรตีนพืชของฟาสโกนะครับ Big M ของ Maxago โอเคครับ
ทำไมไม่บอกเลยครับ
ต้องบอกเพื่อท่านผู้ชมอยากรู้ว่า
ไม่ครับ เราไม่มีสปอนเซอร์ทำไมเราไม่บอกว่านี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ของพวกเรานะครับ เออเผื่อสปอนเซอร์เข้าอะครับพี่
อ๋อสปอนเซอร์
<laughs> โอ้พี่ไม่คิดถึงสิ่งนี้เลย
เอา โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับว่าหลังจากที่ฉีดปุ๋ยพวกนี้เข้าไปแล้ว อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ต้นเดิม ที่ผมขุดขุดหัวดูนะครับผมจะทำสัญลักษณ์ไว้ ผมจะไม้มาเสียบไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรออีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าหัวมันจะ เพิ่มขนาดใหญ่ ขึ้นมาเยอะประมาณไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมี ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ